มาแล้วจ้า ผานบุกเบิกตัวใหญ่ๆมาแล้วนะคะ สินค้าคุณภาพจากค่าย CMT ค่ะ ตัวนี้เป็นผานบุกเบิก สี่คูณยี่สิบหก นะคะ ตัว MTD สองศูนย์สามศูนย์ สี่ ค่ะ เป็นผานบุกสี่ใบนะคะ ตัวนี้นะ เป็นผานบุกสี่ใบ ขนาดใบ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นผานสี่ใบ ยี่สิบหก ใส่แทรกเตอร์ ห้าสิบ แรงม้าขึ้นไปค่ะ สินค้าคุณภาพจากค่าย CMT นะคะ ตัวนี้ค่ะมาแล้วนะ ผานบุกเบิกพวงใหญ่ๆสำหรับรถคันใหญ่ๆมาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นผานสี่ใบยี่สิบหกนะคะ ตัวคานนะคะ คานตัวนี้อยู่ที่สี่นิ้วนะคะ นี่ค่ะ คานสี่นิ้วนะคะ น้ำหนักพวงนี้อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัมนะคะ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัมค่ะ ใส่แทรกเตอร์ ห้าสิบ แรงม้าขึ้นไปนะคะสำหรับตัวนี้นะ ท่านใดที่หาอยู่ค่ะสำหรับผานสี่ใบยี่สิบหก จาก CMT สินค้ามีมาแล้วนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ พวงใหม่เป็นผานใหม่นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ เป็นผานใบยี่สิบหกนะคะ เป็นผานบุกเบิกนะคะ ตัวนี้นะ งานไถบุกมาเลยจ้า มีมาแล้วนะคะ จับน็อตหกนะคะ ตัวนี้ดูคานตรงนี้ค่ะ คานตรงนี้สามนิ้วนะคะ ส่วนตัวจับตรงนี้อยู่ที่สองนิ้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัมนะคะสำหรับพวงนี้นะ สินค้าใหม่จาก CMT นะคะ ตัวผานใหม่แจ้งก่อนเลยว่าคัดท้ายทุกพวงเนี่ยเขาจะวางแยกไว้นะคะ ทางร้านไม่ได้เกาะให้นะสำหรับตัวผานใหม่นะคะ ตัวคัดท้ายเราจะวางแยกไว้นะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานบุกเบิกนะคะ ผานสี่ใบยี่สิบหก จาก CMT ค่ะ มีมาแล้วนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่หาอยู่ค่ะ สินค้าคุณภาพจาก CMT สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ สินค้าอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ค่าขนส่งก็ตามระยะทางนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย สอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ